สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลชายโอลิมปิกรอบชิงเหรียญทองแดงกันก่อนเลยครับเม็กซิโกเอาชนะทางด้านญี่ปุ่นไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ทำให้ทางด้านเม็กซิโกนั้นได้เหรียญทองแดงในฟุตบอลชายโอลิมปิกปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของผลฟุตบอลหญิงนะครับ รอบชิงชนะเลิศชิงเหรียญทองกันนะครับ สวีเดนเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับแคนาดาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งก็ยังเสมอที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากนั้นต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษนะครับ ซึ่งทางแคนาดายิงได้แม่นกว่าครับ เอาชนะไป สาม ประตูต่อ สอง ทำให้ทางด้านของแคนาดานั้นคว้าเหรียญทองในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเจลีกกันบ้างนะครับ เมื่อวานมีเตะหนึ่งคู่ครับ กัมบะโอซาก้าพ่ายกับทางด้านของโยโกฮาม่ามารินอสไป สอง ประตูต่อ สาม โดยทางด้านของโยโกฮาม่านั้นได้ประตูขึ้นนำนะครับในนาทีที่ สามสิบสอง จากทางด้านของ โจเซ่เอลแบร์นะครับ หลังจากนั้น โยโกหนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับจากมาโกจูเนียร์ในนาทีที่ สี่สิบแปด หลังจากนั้นทางด้านของกัมบะตีตื้นขึ้นมาครับจากจุดโทษของปาเรล่านะครับในนาทีที่ ห้าสิบหก หลังจากนั้นครับทางด้านโยโกครับหนีห่างเป็น สามหนึ่ง ครับจากทางด้านของ มิซูนาม่านะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ แต่ว่าทางด้านกัมบะมีฮึดครับมายิงช่วงทดเจ็บในนาทีที่ เก้าสิบห้า จากทางด้านของแพทริก จบเกมครับกัมบะโอซาก้าพ่ายกับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไปสาม เอ่อ สองประตูต่อ สาม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไชนีสกันบ้างนะครับ วูหันซอเสมอกับทางด้านเทียจินเทนด้าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เชียงไฮ้เซินหัวพ่ายกับทางด้านชางชุนยาไถ่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนเสมอกับปักกิ่งโกอันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้าเหลียนยีฟ่านนะครับพ่ายกับทางด้านของเชียงไฮ้อีสเอเชียไป ศูนย์ ประตูต่อ ห้า มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันบ้างนะครับ เมื่อคืนก็มีเตะเจ็ดคู่ อาราเบสเอาชนะทางด้านของนาซาไป สี่ ประตูต่อ สาม เรียวโซซิดัดเอาชนะเออิบาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อันเตพ่ายกับทางด้านของอุสลานิยาสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม อิตันบูบริชิกเสมอกับทางด้านมาลายาสเปอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โกนิงเก้นเสมอกับเวเนเซียไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เลบันเต้นะครับพ่ายกับทางด้านอาราเบสไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และทางด้านของกานาดาเอาชนะทางด้านมาลาก้าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับ เมื่อคืนก็มีเตะด้วยกัน ห้า คู่นะครับ เดนบอร์ดครับ เอาชนะด้านของเฮลมอสสปอร์ตไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ดอทเดสเสมอกับ พี เอส วี ไอโอเฟนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไฮโอเฟนนะครับเสมอกันด้านโฟเลนดัมไป สอง ประตูต่อ สอง เอ็กเชลซีออนะครับพ่ายกันด้านท็อปออสไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และทางด้านของเทสตาเสมอกับเอมเมนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในส่วนของผลฟุตบอลโปรตุเกสนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ครับสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะทางด้านของวิเซล่าไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเดนมาร์กนะครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่ซิลบอกครับเอาชนะวิลบอกไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และทางด้านของมิเทลแลนด์นะครับเอาชนะด้านของเวนเลไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของลีกเบลเยียมกันบ้างนะครับขับบูธเสมอกับเซอร์เคิลบูธไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลีกรัสเซียเมื่อคืนก็มีหนึ่งคู่ครับ เอฟ ซี อูฟาเสมอกับโลโคโมทีฟมอสโกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และก็ในส่วนของผลฟุตบอลยูเครนนะครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่ครับแต่ทางด้านของคู่ เอฟ ซี มินาดกับทางด้านของโคลอสคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับส่วนอีกคู่นั้นเมตาลิสนะครับเอาชนะทางด้านของโอเดซ่านะครับไป สาม ประตูต่อ สอง ในส่วนของลีกโปแลนด์นะครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่ครับโกนิกเลสนานะครับพ่ายกับทางด้านวอตตาพอร์ตแนนนะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ และเลพอร์ตแนนนะครับเอาชนะทางด้านของคาโคเวียไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ในส่วนของลีกไอร์แลนด์นะครับเมื่อคืนมีหนึ่งคู่ครับดอลลี่ซิตี้ครับเอาชนะด้านของดอตเกด้ายูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของฟุตบอลลีกโรมาเนียครับเมื่อคืนมีสองคู่ครับโบตาซานี่เอาชนะทางด้านของอูตาอารัตไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มิโอวีนี่ครับพ่ายกับทางด้าน ซี เอฟ อาร์ คูไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ในส่วนของลีกเซอร์เบียครับเมื่อคืนมีสองคู่เช่นกันครับ ลาดนิกกี้นะครับพ่ายกับทางด้านของลานิกเซอร์ดูลิก้าไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และเลสตาเบลเกตเอาชนะทางด้านของนาเปดัตคูเซวักนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ในส่วนของลีกบังกาเลียนะครับเมื่อคืนมีสองคู่ครับ เซโลโซเฟียนะครับพ่ายกับทางด้านโบเตฟนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และ ซี เอส เอ เค เอ นะครับเสมอกับทางด้านของโลโคโมทีฟโซเฟียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง <coughs> มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ครับบอลสมัตเสมอกับเวสต์บอมบิชไป สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลเดเปโบคานะครับเมื่อคืนก็มีเตะสามคู่นะครับ <coughs> แต่มีหนึ่งคู่นะครับที่เลื่อนการแข่งขันนะครับเรามาดูผลในคู่แรกก่อนเลยครับ หนึ่งแปดหกศูนย์มิวนิกครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กับทางด้านของดามสตัดนะครับต้องต่อเวลาไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับก็ยังเสมอที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งทางด้านของ หนึ่งแปดหกศูนย์ นั้นยิงได้แม่นกว่าจึงเอาชนะทางด้านดามสตัดไป ห้า ประตูต่อ สี่ ในส่วนของอีกคู่หนึ่งครับเดดเดนครับเอาชนะด้านพาเดอร์บอลไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นคู่ระหว่างเบเมน เอส วี ครับกับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผลฟุตบอลลีกฝรั่งเศสเมื่อคืนมีหนึ่งคู่ครับโมนาโกเสมอกับน้องไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง <coughs> ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ฟุตบอลที่แข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผลฟุตบอลนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ ฟุตบอลโอลิมปิกครับ ของชายนะครับ และคู่ระหว่างบราซิลกับสเปนนะครับ คู่นี้จะเตะเวลาหกโมงครึ่งครับ คู่นี้ผมรับรองว่ามันแน่นอนครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Community Shield นะครับ เวลา ห้าทุ่มสิบห้า ครับ คู่ระหว่าง เลสเตอร์ซิตี้ จะพบกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ครับ เป็นคู่ที่น่าติดตามและน่ารับชมนะครับ คู่นี้ แล้วก็จะมีฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ เพราะว่าตอนนี้ฟุตบอลนะครับ เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับ อย่างพรีเมียร์ลีกนั้นจะเตะ <coughs> นัดแรกในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะคลิปหน้าผมจะมาลงตารางของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้นะครับ แล้วก็มีฟุตบอลครับเดเบโบคานะครับ อีกหลายคู่เลยครับ <coughs> แล้วก็จะมีในส่วนของฟุตบอล เค ลีกนะครับ มี เค หนึ่ง กับ เค สอง นะครับ แล้วก็มีในส่วนของผลฟุตบอลโปรตุเกสนะครับ อีกสามคู่ครับ <coughs> รวมถึงสวิตนะครับ แล้วก็ทางด้านของสกอตแลนด์ ในส่วนของลีกสวีเดนครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่คู่ครับ <coughs> ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากยังเป็นหวัดนะครับ ลีกฟินแลนด์ก็มีนะครับ สองคู่ แล้วก็ ฟินแลนด์ยอโคเน่นนะครับ อีกทั้งหมดห้าคู่นะครับ ในส่วนของลีกเบลเยียมก็มีเตะสามคู่ครับวันนี้ <coughs> ฟุตบอลเยอะครับวันนี้ ลีกออสเตรียครับ สามคู่เช่นกัน รัสเซียอีกสองคู่ ลีกยูเครนครับ ลีกโปแลนด์รวมถึงลีกไอร์แลนด์ครับ ลีกโครเอเชียครับ ลีกของเช็ก วันนี้ฟุตบอลเยอะแยะมากเลยครับ นอนกันดึกแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ในค่ำคืนนี้ที่น่าติดตามและน่ารับชมนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับ เอ่อ เป็นโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากผมก็เอ็ม เอ่อ อิงจากเว็บนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามและรับชมนะครับ คืนนี้รับรองครับ สนุกแน่นอนครับ ในค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ฟุตบอลครับ เยอะแยะมากมายครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ผมก็เป็นหวัดด้วยนะครับ ก็เลยมีไอบ้างนะครับ ต้องขอประทานอภัยครับในช่วงรายงานผลนะ โอเคสำหรับทุกท่านนะครับ จะไปไหนมาไหนนะครับ ก็ดูแลรักษาตัวเองดีๆนะครับ ใส่แมสนะครับ พกแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ ยังไงก็ห่วงทุกท่านเช่นเคยครับ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดครับ ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ ขอทุกท่านอย่างเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ